กับ โอเคกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับเดี๋ยวผมเองเราจะมาเล่นเกม Blox Fruits map Roblox กันนะครับผม What the fuck dude โอเค ผมจะมาเล่น map Blox Fruits let's go วันนี้เป้าหมายของเราก็คือการฟาร์มไข่ดำซันจิมา400กันนะครับผมภายในคืนนี้คืนเดียวนะ ยากบางตายมากเลยนะ ไอ้ซึ่งไอ้พวกนี้มันต่อยแรงนะครับผมต่อยทีละ1,000เลยนะ เป็นไงสเต็ปการของผม และอย่างนะครับผมตอนนี้ผมทำการเสียผลพาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมซึ่งในตอนนี้ผมทำการเตะโคตรมหาแรงนะครับผม โอเคนะผมก็จะพูดเร็วๆหน่อยนะครับผม ก็คือสาเหตุที่ผมอยากพูดเร็วๆก็ไม่ใช่เพราะอะไรหรอก ผมคิดว่า ผม อยาก entertain คนดูนะแล้วก็นั่นแหละ จะได้เปลี่ยน map สักที เพราะว่าตอนนี้ผมก็ชักจะเบื่อ map Blox Fruits แล้วนะผมก็จะพยายามหา map อื่นๆมาให้คนดูนะครับผม ไม่รู้จะเล่น map อะไรก็คงต้องเอา Blox Fruits ไปยาวๆก่อนนะขอโทษทีนะ วันนี้ผมก็ไม่รู้จริงๆว่าจะเอา map อะไรมาเล่นใครมี map อะไรสนุกๆก็บอกผมได้นะ ผมจะลองเอาไปเล่นดูนะครับผม อือฮึใช่ จริงๆนะ อย่างเช่น map วาดรูป map อะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะครับผม map ผง map ผีอะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะ ว่าผมสามารถอัดกับเพื่อนได้นะครับผม โอเคนะใครอยากให้ผมอัด map อะไรบอก คอมเมนต์มาเลยนะครับผม อยากให้ผมกระทืบใครเออหยอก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  เฮ้ยใครวะนั่นน่ะ เอ้ยผมไม่ตาย เขาคือใคร เขามาจากไหน มาตีบิ๊กมัม โอเค ผมรู้เขาแบบเป็นเพื่อนรวยๆนะ แปะ โอเคเขารับพันธมิตรผมละ โอเคนะครับผมเขาชวนผมตีบิ๊กมัมนะ ผมรอตีพร้อมเขานะ ตรงไหนอะ เรียบร้อยฮะ ตรงไหนอะแป๊บนึงนะผมดูค่าหัวเขาก่อน โอ้โห 2.4M เหมือนผมเลยอนาถาเหมือนกับผมเลยนะครับผม นี่นะก็เป็นหน้าตาของบอสบิ๊กมัมนะ มีโอกาส drop ดาบที่มันถืออยู่นั่นนะครับผมซึ่งดาบของบอสบิ๊กมัมนี่โกงมากๆเลยนะ เปิดฮาริสูงเกต นี่เขาจะบอกว่าฮาคีสังเกตสิ อ้าวผมควรยิงสู้บิ๊กมัมไปเลยดีไหมผมว่าดีกว่าเดี๋ยวรอให้เขามาตีหลายๆคนดีกว่านะ มายังเอ่ย เอาพุทธมาปั๊บเลย เอาเพื่อนทำไมของบอสมันตัวมันเตียวเตะขนาดนั้นนะ What the heck bro ทำไมมันไม่โหลดอ่ะ เตะไม่ได้ What the heck เอาเลยเพื่อนยำกระหม่อมบอสบิ๊กมัมเลยเอายำกระหม่อมมันยำกระหม่อมเลยเพื่อนเอาเลยนี่นะบอสบิ๊กมัมความเซ็ตจอมันเลยจอบอสบิ๊กมัมมันมีบิ๊กมัมคนเดียวนะอนาถานมากมีพิษก็ด้วยโอ้โหสารพัดสารเพ กระหม่อมแล้วผมบอลบิ๊กมัมว้าวเย้ผมได้ค่าหัวกลับคืนมาด้วยนะยูฮูผมกลับมาเป็น 2.5 แล้วดีใจจังเลยที่วายโอเคผมกากไม่เพื่อนนายไม่มีใครกากหรอกโอเคนะครับผมหลังจากที่ผมฆ่าบอสบิ๊กมัมมาได้นะผมก็ได้มาเงินมาโคตรมหาเยอะเลยนะครับผมบอกเลยโคตรอร่อยบอสบิ๊กมัมหนึ่งตัวนี่บอกเลยนะแซ่บอีหลีเบลอจริงๆนะบอสบิ๊กมัมมันแซ่บจริงๆนะได้ทั้งเงินได้ทั้ง XP เบลอ เคยส่วนหมัดคาราเต้มนุษย์เงือกก็คงจะต้องฟาร์มอีกนานเลยนะครับผม ซึ่งหมัดคาราเต้มนุษย์เงือกผมคงไม่เอามารัดอย่างนี้หรอก เพราะว่าอย่างแรกเลยนะมันนั่นแหละ มันไม่ได้เงิน เงินก็ได้น้อยไม่ถึง2 ล้านหรอก โอเคถ้าผมทำหมัดก้อนฮิวไอ้ซุปไม่มันจะเป็น ไม่มีไม่มีไม่มีอะไรครับ ไม่มีอะไรนะครับผมจะพูดอะไรงั้นนะ ไม่มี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  อะไรอะไรไอ้นี่กวนประสาทผมละกวนประสาทผมละ กวนประสาทผมละไอ้นี่ อ้าวมันกวนประสาทผมละ ไอ้นี่มันกวนประสาทผมละผลเลิฟผลเลิฟมันจะไปไหนครับ ฟู่มันจะไปไหนครับ ฟู่ตกลงน้ำเลยครับ ฟู่ยิง skill ผมโดนแล้วไงครับ ฟู่ อะไรอะไร เปิดเผ่าทันไอ้น่าเกลียดดิ อันนี้ไม่ใช่หมัด superhuman นะ ซึ่งหมัดนี้มันโกงมากๆเลยนะ โดนรุดกระหม่อมไป <laughs> ถ้าผมสู้บนดินผมสู้ไม่ได้หรอก แต่ถ้าผมสู้ในน้ำเนี่ยผมสู้ได้อย่างแน่นอน เอา เอา ได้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 นะ ได้นะได้นะได้นะ เป็นเวล max แล้วเจ๋งเหรอเป็นเวล max เป็นเวล max แล้วเจ๋งเหรอ คิดว่าจะห้าวกับคนเวลน้อยเหรอมึงจะห้าวกับคนเวลน้อยเหรอมึงจะกดขี่ผมเหรอ มึงห้าวกับคนมึงกล้าห้าวกับคนเวลน้อยเหรอ มึงห้าวผิดคนแล้วมึงกล้าห้าวกับคนเวลน้อยเหรอมึงโดนหนีมึงเป็นไง กล้าห้าวกับคนเวลน้อยเหรอมึงกล้าห้าวกับคนเวลน้อยเหรอ มึงกล้าห้าวกับผมเหรอ เอาดิลงมาคุยกันตัวตัวดิอ่ะมาดิมาดิ ไปบนฟ้าทำไมครับฟู่ไปบนฟ้าทำไมครับผมก็เตะผมถึงแหละ น่ารำคาญอย่างเลยเกลียดผลเลิฟก็เพราะงี้แหละเฮ้ย ไปถึงจังว่า นี่นะผล เฮ้ยเซ็ง เฮ้ยสู้ไม่ยอมสู้ เฮ้ย เล่นกับใครไม่เล่นมาเล่นกับผม เป็นไงเลยคนเลิฟคนเลิฟอ้าวไม่จบไม่สิ้นนะมึงอ่ะ ไม่จบไม่สิ้นนะมึงอ่ะ มาดิ ไม่จบไม่สิ้นนะไม่จบไม่สิ้นนะมึงอ่ะไม่จบไม่สิ้นนะไม่จบไม่สิ้นนะ ไม่จบไม่สิ้นนะมึงอ่ะ ไม่จบไม่สิ้นนะไม่จบไม่สิ้นนะมึงโดนหนีมึงโดนเละมึงโดนเละ ไม่จบไม่สิ้นนะ จะฟาร์มเขาอยู่ดีๆ ดูมันสู้ไม่ได้หาทางสู้อีก ความหวังลมๆแรงๆ โอ้ หนีเปิด PVP แน่เลย โอ้ยผม เล่นบนกลางอากาศก็ไม่ได้แปลว่าเก่งนะ มาดิ สู้ก็สู้ได้อะ จากเวล max โดนผมเวล นี่ทุกคนดูดูเวลผมนะ แล้วตัดไปที่เวล max คนนั้นผมกระทืบมันตายอะ ใช้ขาดำซันจิ V1 ด้วย เอ้ยเดี๋ยวนะผมไม่เปิดฮาคิ What the heck bro ผมไม่เปิดฮาคิแต่ฆ่ามันตาย ผมนี่โคตรเท่เลยทุกคนยกยกยก แต่ก็ตาม คุณอย่าคิดว่าผลพระและเลเวลไม่ max จะทำอะไรก็กับคุณแบบ ไม่จะทำอะไรไม่ได้นะ ผลพระนี่ไม่ต้องพูดถึง หนีได้หนีเลี่ยงได้เลี่ยง อย่าไปหาเรื่องผลพระอย่างนี้เถอะ ว่าได้เจอผลพระอย่างนี้แม่ง โคตรมหาอันตรายนะ โอกาสที่คุณจะรอดจากการโดนผลพระกระทืบนี่โอกาสน้อยมากๆนะ ยกเว้นแค่ผลเสือหรือผลมังกร แต่ผลมังกรก็ไม่รอดอีกอะ ผลพูดภัยจะทีหลังนะ สำหรับผมผลมังกรก็บินหนีอย่างเดียวนั่นแหละจริงๆนะ ผม ถ้าผม โดนต่อยทีร่วงไปอะ โดนกระทืบซ้ำต่อนะอนาถามากๆเลยนะครับผมผลมังกร ถ้าสู้ ผลมังกรก็แพ้อะ ถ้าสู้ในที่แคบนะแต่สู้ในที่โล่งก็มีโอกาสที่จะแพ้สูงเหมือนกันนะ พระมันถึกอะ แต่ถ้าผลน้ำแข็งกับพระนี่ยังไงน้ำแข็งก็แพ้พระแน่นอน หรือไม่ถ้าน้ำแข็ง combo เก่งก็อาจจะมีเปอร์เซ็นต์รอดอยู่นะ แต่ถ้าน้ำแข็ง combo ไม่เป็นแล้วมา combo กับพระนี่ บอกเลยตาย มาอย่างน้ำแข็งก็ตาย มันนี่เก่ง Let's go ฟาร์มแบบ easy บอกเลยนะเกาะนี้ฟาร์มโคตรมาหาง่าย แต่นั่นก็ต้องแลกมากับการที่เลือดเราลดแบบโคตรมหาไวนะ ถ้าไม่เชื่อก็ เนี่ยมันต่อยเป็นพัน เนี่ยทุกคนเนี่ยระวังโดน combo นะ ถ้าใครเลือดต่ำกว่า5,000นี่บอกเลยคุณเตรียมตัวโดนกระทืบได้อย่างอนาถาอย่างแน่นอนนะครับผม เพราะไอ้พวกนี้มันโหดมากๆเลยนะเนี่ยมันจะพุ่งใส่คุณเนี่ยอ้าวมันพุ่งใส่ผมอีกแล้วอะ ไม่ต้องพูดถึงความโหดของมันนะ มันเก่งยิ่งกว่า 2,450 อีก 2,450 มาสู้มันยังแพ้เลยทุกคน นี่ เดี๋ยว ผมได้299เดี๋ยวผมจะไปเตรียมตัวซื้อคาราเต้มันเฮือกนะ นี่แน่ต่อยเลยตัดไปตอนนั้นเลยนะครับผม ต่อยแบบ easy ปงลัง อีกสองตัว โอ้ my god ทุกคนเลือดผมลดโคตรเร็วเลยนะ นี่ถ้าคุณพลาดก็จะโดนกระทืบแบบผมอย่างเงี้ยนะ ซึ่งแนะนำนะ อัพเลือดมาเยอะๆนะ ก่อนที่จะมาถึงก่อนเนี้ย อีกตัว เรียบร้อยครับผม นี่ 394 นะครับ มันไม่ยากเลยนะสำหรับคุณที่มีผลพานะ ส่วนคนที่ไม่มีผลพาก็นั่นแหละนะครับผมก็ต้องทนฟาร์มไปหน่อยนะ ซึ่งก็ทำได้แค่ ถ้าเป็นผลสายโลเกียก็ดีหน่อยนะครับผม อย่างน้อยก็ยังดีกว่าผลแบบเป็นพวกสายพารามิเซียหรืออะไรพวกนี้นะ ถ้าสายโลเกียจะดีสุดนะไปฟาร์มกับพวกเลเวลน้อยๆจะได้ XP เยอะกับเงินนะ แนะนำนะครับผมเลเวลอย่างผมอย่างนี้ก็ไปฟาร์มนะที่เกาะเรือผีสิงก็ได้นะ ไปฟาร์มตรงห้องเชฟห้องครัวอะไรพวกนี้ก็ได้นะ เพราะว่ามันได้ทั้งเอ็กพอซึมที่จะเอาทำในกีตาร์บูด้วยนะครับผม ซึ่งมันดีมากๆเลยนะ และใช่ครับผม ก็ได้เงินโคตรมหาเยอะด้วยเช่นกันนะครับผม แถมได้ XP ตั้ง30 ล้านเนี่ย ซึ่งสำหรับผมมันไม่ค่อยเยอะนะ เพราะผมเลเวลเยอะแล้ว แต่สำหรับคนเลเวลน้อยๆก็แบบอุ้ยพี่เยอะจังเลย แต่ถ้าเลเวลเยอะๆก็สำหรับผมก็จะแบบโอ้ยน้อยโคตรเลย โอ้ my god โคตรเจ็บเลย มันจะมีใครบางคนมายุ่งกับผมนั่นไงนั่นไงนั่นไง ไม่เกี่ยวเหรอ เล่นตอนที่เลือดผมน้อยนี่หว่า มาดิ มาดิมาดิ มาดิมาดิมาดิผมเจอของจริงเปิดขาไฟอยู่ด้วยไม่ได้เก่งอะไรหรอก ไม่ได้เก่งอะไรหรอกครับ ไม่ได้เก่งอะไรหรอกครับ มึงเจอของจริงเพื่อนเจอของจริงเจอของจริง โอ้ เฮ้ยมันใช้จังหวะที่ผมเล่นอากาศน้อยๆนี่หว่าเลือดมัน ได้เวลาแก้แค้นนะครับผม นี่นะครับผมแค้นนี้ต้องชำระนะ ชำระแค้นนี้แน่ กลับมานี่เลย เอ้ยมึงจะไปไหนวะ ห่วย มึงกลับมานี่มึงจะผมพาตื่นด้วย ห่วย ขึ้นไปทำแมวอะไรข้างบนวะ ขึ้นไปเล่นอะไร เฮ้ยมึงขึ้นมาเฮ้ยลงมาเดี๋ยวนี้ลงมาเดี๋ยวนี้ อ้าวออกเกมเฉย What the heck bro เสียเวลาอย่างมากเลยนะเกลียดพวกนี้จัง เกลียดเลย จริง รับก็ได้ จริงๆไม่ต้องรับได้ อย่างน้อยเขาก็ไม่ได้ใช้แฮกอะ ยังดีกว่าพวกใช้แฮกฟาร์มอะ จริงนะ ถ้าฉันเลือกอยู่กับไอ้คนประเภทนิสัยนี้อย่างนี้ผมยอมกับไอ้พวกแฮกเกอร์ที่มันแย่งผมฟาร์มตลอดนี่ผมยอมอยู่กับไอ้คนประเภทนิสัยอย่างนี้ดีกว่านะ เชื่อไหม แฮกเกอร์มันมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะแฮกเกอร์แบบ แฮกแบบช่วยเกม Roblox อะไรพวกเนี้ยก็ว่าไปอย่าง ถ้าแฮกแต่ไม่ได้เบียดเบียนคนอื่นอะ แบบแฮก ยังไงดีอะ คือแฮกยังไงอะ คือแฮกแบบไม่เดือดร้อนใครเลยอ่ะแบบไม่เดือดร้อนใครเลยแม้แต่นิดเดียวอ่ะ แบบแถมสร้างข้อดีให้ผู้พัฒนาเกมอย่างเงี้ย ก็ว่าไปอย่างนะแต่ถ้าแฮกเกอร์แบบมาแย่งคนอื่นฟาร์มทำให้เกมนรกอย่างนี้ก็ แบบทำให้เกม Blox Fruits อย่างเงี้ยไอ้พวกแฮกเกอร์เนี่ยมันฟาร์มแบบ แย่งคนอื่นฟาร์มทั้งล่าค่าหัวคนที่เลเวลเยอะกว่าล่าค่าหัวทำให้คนอื่นเสียค่าหัวอย่างเงี้ย แย่งบอสคนอื่นตีทั่วเกาะทุกเกาะ แย่งเก็บกล่องอะไรพวกเนี้ย ไอ้พวกเนี้ยผมไม่โอเคนะอย่างรุนแรงเลยแต่ถ้า แฮกไอ้พวกประเภทแบบฟาร์มอย่างเงี้ยฟาร์มอยู่ที่เกาะเดิมๆอย่างเงี้ย แล้วมันก็ค่อยๆฟาร์มไปทีละ step อย่างงี้ผมก็เฉยกับมันนะไม่ได้อะไรกับมันมาก แต่ถามว่าผม report ไหมไม่เพราะอะไรเหรอผม report ไม่เป็นใครรู้วิธี report บอกผมด้วยอ้าย โอเค ยังไงก็ตามผมฟาร์มใกล้ครบแล้ว คืนนี้ต้องได้หมัดคาราเต้มนุษย์เงือก อีกตัวเดียวแป๊บนึงนะ ผมอีกตัวเดียวมันต้องทำอลังการหน่อยนะ เห็นนะไอ้เกาะก่อนนึงมันเท่าไหร่วะ เฮ้ยเกาะก่อนนี้มันที่ฟาร์มโกโก้เลยนี่นะ เฮ้ยที่นี่เกาะฟาร์มโกโก้ ดีดีดี เฮ้ยพวกนี้เลยไปเยอะ ดีนะครับผม คิดในแง่ดีผมก็ได้ทั้งเงินแล้วก็ได้ทั้ง XP ที่เยอะขึ้นด้วยนะ เย้ ฟาร์มโกโก้เหมือนก็ทำไมมันโหดจังวะ เอ้ยมันโหดงี้วะเนี่ย สู้ความโหดผมไม่ได้ อ้ายมันจะทักจอผม จับตุ่มเลยโอ้บดุน ฮ่าฮ่า เอ้ยอันนี้เดี๋ยวผม ทำไงกับไอ้พวกนี้ดีผมอาจจะเอาอย่างอื่นมาฟาร์มมันก็ได้นะ ดีดีดี เอาอะไรผมไม่ได้หรอกว้าวดูดิสิผมมีเงิน1 ล้านละ จะได้จัง หนึ่งอันหนึ่งเลเวลนี่หว่า งั้นก็ตามให้พวกนี้มันฟาร์มดีมากๆเลยนะ ทีละพันทีละพันอะไรพวกนี้ถือว่าดี อู้ เกือบ โอ้โหเกือบไปแล้ว เขาทำอะไรกันเนี่ย โอ้โป โปเปล่าคุณปุ๊บมาปั๊บโป เดี๋ยวนะโปหรือเปล่าวะ อ๋อมาคนใช้ผลเขียวฟาร์ม เฮ้ย โอเคอยู่ เขาไม่ได้มาล่าผมแล้วผมก็ไม่ได้มาล่าเขานะ ได้หมดเลยเอง คนจ ผมไม่ ผมจู ตายอีกแล้ว โอ้ my god ทุกคน ผมกำลังจะได้แล้ว ผมกำลังจะได้มาคาราเต้มนุษย์เงือกแล้ว โอ้ จู่ๆก็นึกถึงเงินอันโคตรเยอะ ทำยังไงดีวะ เงินก็เยอะ ทำไงดี เซ็งเว้ย มันจะเซ็ตนะครับผม มันคือการกินหัวทางจิตใจนะ งั้นผมจะรัดวิวนะ โอเค ทุกคนเห็นตัวนั้นไหม แป๊บนึงนะ ผมจะทำการกระโดดอย่างนี้นะ สาม สอง หนึ่ง เอ้า เฮ้ย ทุกคน เอ้า เอ้า มา 399 เฉย เฮ้ย โคตรโกง โอเคนะ สำหรับคนที่รู้ว่าผมทำยังไงก็นั่นแหละ มันง่ายมากๆเลยนะ แต่นี่ผมไม่ต้องเฉลยก็ได้นะ อู้ย my god โดนผลักอีกแล้วนะครับผม ซึ่ง โอ้ my god ไอ้เกาะนี้มันตีแรงโคตรเลย คิดง่ายๆ นี่ผมก็ได้เงินคูณสอง นี่ win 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 ก็บ้าแล้ว วนวน วนวนแทนจ้า lose lose ดีกว่า เออ lose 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 แปลว่าสูญเสียหรือแพ้นะ เออ lose lose แพ้แพ้ สูญเสีย สูญเสีย ผมว่าแพ้แพ้มันเข้ากับ lose lose มากกว่านะ lose lose แปลว่าแพ้แพ้ แล้วถ้า lose won แพ้ชนะ สูญเสียชนะ What the heck bro ผมเริ่มสับสนกับภาษาอังกฤษที่ผมเข้าใจแล้วนะ คิดง่ายๆดีผมก็รู้ภาษาอังกฤษเยอะนิดหนึ่ง นิดจริงๆ ขนาด AN ลูกกระสุนปืนผมยังท่องไม่ได้เลย นั่นแหละ AN ลูกกระสุนปืนนะครับผม ไม่ใช่ AN มดนะ AN ลูกกระสุนปืนนะครับผม จำเอาไว้นะ ผมเรียนมาจากสถาบันอมงอัดนะ เออ มาผม 400 แล้วค่ะ น้ำจีผม 400 แล้ว Oh my god Oh my god อ้าว มึงเนี่ยผม นี่คนที่แบบประสบความสำเร็จนะครับผม มันคือการฟาร์มแบบเป็นอาชีพนะครับผม คือถึงนอนนะครับ ไม่เป็นไรวะผมว่านะครับ โอ้ ประสบความสำเร็จ เออ ผมเสียมาครับ ฟู เสียงตามล่า 50,000 เลย โอ้ ผม ฮอฟ นี่นะฮอฟ นี่นะ คนขายสติ๊กมันเงือก ซื้อมาเลย จัดมาเลย มาในฮอฟ ฟู นี่นะฮอฟ โคตรเท่ โอเค โอ้ โคตรไทยหอฟู เป็นการเฉลิมฉลอง ไม่ดูแม่มและนอนดีกว่า <laughs> เอามาคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ เย่ บายไปละ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ทุกคน ทุกคนเห็นตรงนี้ไหม เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวนะ ชิบหายแล้ว ผมซื้อฮาคิสีชมพูมา ไม่นะ ตอนแรกผมมองไกลๆ ผมคิดว่าสีแดงอันนั้นน่ะ มีใครคิดว่าสีแดงเหมือนผมมั่ง คอมเมนต์ โอ้ my god มันไม่ใช่สีแดง สีแดงมัน 7,500 ผมก็ว่าอยู่ทำไมมันราคาอย่างนี้ โอ้ my god กลายเป็น เฮ้ย ผมกลายเป็นผู้หญิง ถ้ามีคนดูครบ 20 คน ผมจะเปลี่ยนตัวละครให้กลายเป็นผู้หญิง โอเคไหม ตามเยอะดีนะครับผม ผมคิดว่าคงไม่ถึงหรอกมั้ง มั้งนะ ถ้ามีคนดูครบ 20 อะนะ